อ่านี่ครับบามา ส่งน้องภูเบศเมษาเขานอนนะครับ นอนแล้วนะครับ นอนแล้ว ตอนนี้ก็ เวลานะครับ เวลา สามทุ่ม ในเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ น้องก็ได้นอนหลับไปแล้วนะครับ แม่พลอยก็ยังกิน อ่านี่ครับเราพูดดังไม่ได้นะครับ อ่าน้องหลับน้องนอนแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ สะบัดหางโชว์ด้วยนะครับ จะมืดนิดหน่อยนะครับ ว่าน้องเลยนอนนะครับ เราเปิดไฟไม่ได้ ก็ ฝากแม่ทุกท่านนะครับ เข้ามาไลค์เข้ามาแชร์ด้วยนะครับ ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง ป่วยอาป่วยมักอาเจงด้วยนะครับ นี่ก็พามาชมน้องนะครับ กับคุณแม่นะครับ เข้านอนนะครับ ค่ำคืนเราก็จะ เป็นอย่างนี้นะครับ ให้อาหารแล้วก็ กินอิ่มแล้วก็จะนอนนะครับ ตัวนี้ของเรานอนนะครับ นอนแล้วไม่สนใจใครแล้วครับ ถ้าจะเดินก็ไม่สนใจนะครับ ตัวนี้นอนหลับเรียบร้อยนะครับ ก็ยืนเฝ้านะครับ ก็ต้องยืนเฝ้านะครับ ถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ แม่พลอยต้องอึดต้องทนนะครับ ทุกๆวัน มันกลนด้วยนะครับ มันกลนด้วย คงหลับแน่นอนนะครับ เพราะว่านอนกลนแล้วด้วย แล้วก็ต้องระวังลูกนะครับ ต้องคอยเป็น คอยระวังลูกตอนกลางคืนนะครับ กลัวลูกมีอันตรายนะครับ ต้องเฝ้าระวังกลัวคนเข้ามาทำร้ายลูกนะครับ ครับขณะที่ควานเข้ามานะครับ ก็ยังต้อง มาบังลูกนะครับ มาบังลูกเวลาลูกนอนนะครับ นะครับแม่พลอยก็เป็นสัญชาตญาณของ ความเป็นแม่นะครับ ยืนบังลูกนะครับ ให้ลูกได้นอนพักผ่อนนะครับ แม่ก็ยืนกินอาหารไปก่อนนะครับ ลูกตื่นครับ แม่ถึงจะนอนนะครับ ก็ ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝาก แม่เป็นกำลังใจให้ช่องประมาเจียงด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามให้น้อง ช่องเราด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ